ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะทางขนส่งจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เพื่อได้จัดประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยกรณีเฉพาะกิจนะคะ78หมายเลขนะคะ78 หมายเลข 5 หมวดอักษรนั่นเองค่ะ โดยนายชัยยงเมธาสุรวิทย์ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดการประมูลเลขทะเบียนรถสวยนะคะ กรณีเฉพาะกิจของสำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษจัดขึ้นภายในห้องศรีพันธานะคะ โรงแรมศรีลำดวนอำเภอเมืองศรีสะเกษซึ่งก็มีผู้ที่สนใจเข้าร่วมประมูลอย่างคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาจังหวัดศรีสะเกษได้นำหมายเลขทะเบียนรถสวยนะคะ เอามาประมูลเป็นการทั่วไปแล้ว 8 เทือนำเงินรายได้เข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใส่รถใส่ถนน เป็นเงินกว่า 83 ล้านบาทสำหรับการจัดประมูลนะคะ หมายเลขทะเบียนรถสวยของจังหวัดศรีสะเกษในเทื่อนี้เป็นกรณีเฉพาะกิจใน5หมวดอักษรได้แก่กอไก่จอจานนะคะ หมวดกอไก่ชอชิง หมวดกอไก่ต่อเต่า หมวดกอไก่ทอทหาร หมวดกอไก่นอหนูนะคะ รวมแล้วก็78 หมายเลข ซึ่งก็เป็นกลุ่มหมายเลขที่ผ่านการประมูลไปแล้ว แต่ผู้เสนอราคาเดิมบ่ชำระค่าหมายเลขภายในเวลาที่กำหนด ก็เลยต้องนำเอาออกมาประมูลใหม่ ทั้งแบบเสนอราคาต่อหน้าและก็ผ่านระบบออนไลน์ โดยนะคะมีการถ่ายทอดแบบเรียลไทม์นำค่ะ
โดยนางรุ่นยุผ้าวิเศษสันนะครับเพิ่นเป็นขนส่งจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยแหละครับเพิ่นก็ได้บอกว่าลักษณะของแผ่นป้ายทะเบียนนะครับเป็นภาพกราฟิกที่มีสีสันสวยงามนะครับพร้อมทั้งแสดงถึงอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดศรีสะเกษนั่นก็คือรูปสถูปคู่นะฮะณผาหม้ออีแดงธงเข่าและก็ดอกลำดวนนะครับควรค่าแก่การเป็นเจ้าของจะได้ก็ตามแต่ครับผู้ชมครับทางขนส่งจังหวัดนะฮะเพิ่นก็ได้ฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนก็ขอให้ใส่ รถใส่ถนนและก็ขับขี่รถเนี่ยนะครับอย่างปลอดภัยใส่ใจวินัยจราจรนะครับและก็อย่าประมาทในการใส่ถนนอีกนำนะครับ
ค่ะผู้ใดที่จะไปประมูลกับสิเบิงผู้ถือก่อนเนาะนะคะโอ้โหสดใสเลยทีเดียวค่ะ
แม่นครับ
ทั้งหมดนี่ก็คือรายการอีสานเช้านี้คุณผู้ชมติดตามได้ไหมในมืออื่นเช้าสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนพร้อมกับทีมงาน NBT ทีวีอีสานทุกๆคนต้องลาไปก่อน ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ